หลังจากคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการประชุมหารือออกข้อกำหนดแนวทางการดูแลราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลให้จำหน่ายไม่เกินราคา 80 บาท ตามข้อกำหนดนั้นล่าสุดคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและโฆษกกองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกมาเปิดเผยว่าทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแพงแบบตรงจุดตามแนวนโยบายรัฐบาลมี 3 ระยะ คือระยะแรกให้มีการจัดระเบียบและบังคับใช้กฎหมายเพื่อดูแลราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลให้จำหน่ายตามราคาที่กำหนดไม่เกิน 80 บาทตั้งแต่งวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปพร้อมจะมีการตรึงราคาไปโดยตลอดระยะที่ 2 ให้มีการปรับแผนและกำหนดทิศทางจำหน่ายสลากโดยมีการปรับโครงสร้างราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ส่งให้กับผู้ค้ารายย่อยสมาคมมูลนิธิและองค์กรต่างๆและระยะที่ 3 การแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนโดยให้ประชาชนรักษาสิทธิ์ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา 80 บาท
สำหรับผู้ค้ารายย่อย 74 บาท 40 สตางค์ นะครับที่มีส่วนเหลื่อมหรือคำว่ากำไรเรียกง่ายๆเนี่ย 7% เพิ่มเป็น 12% อยู่ที่ 70 บาท 40 สตางค์ ต่อ ฉบับคู่ นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยนิติบุคคลที่เป็นองค์กรเป็นมูลนิธิที่มีสมาชิกที่เป็นผู้ด้อยโอกาสหรือผู้พิการหรือส่วนต่างๆเนี่ย ก็จะมีค่าบริหารจัดการอยู่แล้วจึงให้มีราคานะครับจำหน่ายให้เขาจากสำนักงานสลากจาก 72 บาท 80 ที่มีส่วนต่างหรือกำไร 9% เป็น 68 บาท 80 หรือกำไร 14%
สำหรับการติดตามการตรวจสอบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการจัดตั้งทีมเจ้าหน้าที่หากพบการกระทำความผิดที่ใดจะมีการจับกุมทันทีผู้กระทำความผิดกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากพบว่าเป็นผู้แทนจำหน่ายตั้งแต่ต้นน้ำรับสลากโดยตรงจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะถูกยกเลิกสัญญาทันที มติคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้ยังปรับลดระยะเวลาในการครอบครองโควต้าของทุกกลุ่มจากเดิมที่ให้ต่อสัญญาครั้งละ 2 ปีเป็น 1 ปีและมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ทุก 6 เดือน
จะขอให้ 24 ล้านฉบับคู่ที่กำลังหมดสัญญาลงในงวดเดือนมิถุนายนซึ่งหมดไปแล้วทำสัญญากับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลใหม่ โดยที่มีข้อตกลงร่วมกันว่า ทุกฝ่ายที่ทำสัญญาคู่สัญญาว่าจะทำงานร่วมกันกับสำนักงานสลากเพื่อประโยชน์ของประเทศเนี่ยก็ขอให้ขายในราคา 80
นอกจากนี้ยังมีการยกเลิกรางวัลแจ็คพอตรางวัลที่ 1 ชุดที่ 1 ถึง 30 สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน 30 ล้านบาทและชุดที่ 49 ถึง 74 รางวัลแจ็คพอต 22 ล้านบาทแต่จะมีการปรับเพิ่มเงินรางวัลสำหรับรางวัลที่ 1 จากเดิมฉบับละ 4 ล้านบาทเป็นฉบับละ 6 ล้านบาทแทนโดยเริ่มงวดแรกวันที่ 1 สิงหาคมนี้ และนี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลระยะสั้นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการพยายามแก้ไขปัญหาให้ได้เพื่อให้ทุกภาคส่วนจะได้รับความเป็นธรรมโปร่งใสกันทุกภาคส่วน